หลังนี้จั่งใดนี่ ฮอยคนมาใส่อยู่ครับ เอ้า อยู่ครับหลังนี้ หลังแรกก็มาแล้วครับผม อยู่ครับอยู่ ก็ได้ ล่ำเอาอีกแล้วครับ บอกแล้วที่การดักหนูผมหัวเชื้อครับ ทางก็บ่ใหม่ปานใดแล้วครับนี่ สองครับ เอาหลังสุดท้ายอยู่ครับพี่น้อง เออ โอ้ หมานในมือนี่แม่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พรานสันครับ สรรหากินแบบบ้านๆ ครับผม พรานสันนะครับเนาะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ก็มาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆ นะครับผม มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งเรื่อยๆ เลยครับ นี่ก็จะเป็นกับเหล็กครับ 5 นิ้ว 6 นิ้วครับผม สิพามาหาหนูเก่าล่ะครับ ขี้ไต้เก่าล่ะครับ ขี้ไต้ผสมโฟมครับผม ขี้ไต้ซื่อก็ได้ครับ ขี้ไต้เป่าๆ ก็ได้ครับ ใส่ฝาเป๊ปซี่ ฝา นี่ครับ มาผมใส่ฝาเป๊ปซี่ ฝาไอ้พวกน้ำอัดลมนะครับเนาะ มันจั่งสิทนครับ นี่ครับ ใส่หัวเชื้อห้าอย่างครับมื้อนี้ครับ ไป ดักหนูนำกันครับว่าสิมีผลงานบ่มื้อนี้ ดักงาน 20 กว่าหลังครับ 25 หลังได้ครับ ตอนนี้ครับเหลืออยู่ <laughs> 20 กว่าหลังครับ <laughs> ถืกลักไปเรื่อยครับพี่น้อง คนก็มักลักคือหยังนี่ครับพี่น้องเอ้ย จักมาลักของกันอหยังเนาะ แล้วก็ได้ก็มาหาอยู่หากินคือกัน เบิ่งหมายกันครับ หมายเจ้าก็เผาป่าธูปไปนี่แหละครับ ข้างทางนี่แหละครับมื้อนี้หากินครับ บ่รู้จะมีผลงานหรือเปล่า ไปดักหนูนำกันครับผม มาดักกันครับ <laughs> ฮอยหนูแทะไว้นี่ครับผม มาเดี๋ยวผมจะดักตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เอามือหยิบออกแต่งมันงามๆ ครับ บ่ต้องไปย้านว่าหนูมันสิตื่นครับผม เพราะมีหัวเชื้อนะครับเนาะ แต่งงามๆ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะวางให้เบิ่งครับ ที่การวางกับเหล็ก ที่ดักยากแน่ครับผม ดักหนูนี่กับเหล็กนี่ดักยากสุดแล้วครับ ครับ เอาไว้มินๆ แน่ครับ แต่นี่ก็บ่มินปานใดครับ มันสิลั่นครับผม ลั่นหนีบมือเอาครับ <laughs> เดี๋ยวท่านสิมือเขียว ผมบอกไว้ก่อน ติดอุปสรรคนิดหน่อย นี่ ที่การว่างครับ เห็นไหมครับมีทางหนูครับผม หนูแล่นออกมานี่ครับนี่ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดักอีกครับฉีดหัวเสื้อก่อนนะครับเนาะ สูตรสำเร็จ วันนี้เอาหายางมาครับ ห้อยกัดอยู่ผุนครับ เดี๋ยวผมว่างวันนี้ครับผม มาเบิ่งมาลุ้นกันมื้อครับเศร้าครับผม นี่ขอโตดักหนูกันนะครับเนาะ มื้อเช้าพอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ ตามมาหากินครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พอกันครับเช้านี่ ไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันครับผู้ใดมักรุ่นนะครับเนาะ ไปยามหนูน้ำกันครับเช้านี่บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักเล็กน้อยครับผมมื้อนี้ บรรยากาศก็พอใช้ได้อยู่ล่ะครับผม ไปเบิ่งน้ำกันครับ ว่าจะได้ผลงานบ่มื้อนี้ แต่มีหนูบ่นี่ครับพี่น้อง ไม้ก็บ่ค่อยดีปานใดหรอกครับ ลังนี้ยังไงเนี่ย ห้อยก้นมาใส่อยู่ครับเอ้า อยู่ครับลังนี่ ลังแรกก็มาแล้วครับผม อยู่ครับอยู่ ใหญ่อยู่ครับ ใส่ได้ครับ หัวเสือหายางเฮ็ดผลงานอยู่ครับผม ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ หลังสองครับผม แต่เอาว่าหลังสองก็ได้ เสียกตึงอีกแล้วครับพี่น้องเสียกตึงเอาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับหลังสองก็ได้ ล่ำเอาอีกแล้วครับ บอกแล้วที่กันดักหนูผมหัวเสือครับทางกับบ่ไม้มันไหนแล้วครับนี่ สองครับ ไป มากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ล่ะครับผมหนูก็ได้ ออกมายามใดก็บ่ค่อยผิดหวังครับ มาหาอยู่หากินอยู่แถวนี้ล่ะ ได้ใส่บ่ได้บ่ได้ใส่ มาจิได้ยักโตครับไม้มัน6-7อันครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับนะล็อกดักไป2ล็อกครับ อย่าไปดักเลย จังไดเอาบ่หลังนี้ครับเอาบ่ ไว้ครับหนึ่ง อู้ตึงมึงเสียกนี่ครับ ตึงเปียครับผม ล่ำอีกแล้วบ่ครับ เออ บักใหญ่ครับบัดนี้ ล่ำอีกแล้วครับผม สามครับ สามหลังรวดครับผม หมานครับ เมื่อคืนก็บ่ได้มายามแล้วครับผม แต่แวดครับผม เอเวด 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 <laughs> ไปลุ้นนำกันนี่แหละครับ หมานครับ สามหลังสามโตเลยครับผม วิธีการดักหนูของผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ กับเหล็กนี่ มักที่สุดครับ ตั้งแต่ดักหนูมานะครับเนาะ จั่งใดครับหลังนี่ หมายครับ เอาบ่ โอ้ย ลั่นครับหลังนี่ หลังนี้ลั่นครับ เข้าอยู่ครับผม หลุดครับ หลังนี้หลุด หลุด หลังสุดท้ายครับผม โอ้ สี่ เข้าสี่หลังรวดครับ หลังที่ห้าเนี่ยมันเบิดแล้วบ่ครับ นี่หลังสุดท้ายครับ ไม้นี่ครับมันกระจุก เอ้า หลังสุดท้ายอยู่ครับพี่น้อง เออ โอ้ หมานในมือนี่แม่ เดี๋ยวหักไป นี่ เดี๋ยวผมจะพามาทำเฮ็ดตัวนี้ครับ หลังใดหลังนั่นครับ ลั่นครับ แบบนี้ครับผม เข้าห้าหลังครับผม ดักห้าหลังเข้าห้าครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อหมายสองครับพี่น้อง หมานอยู่แล้วครับ หมายแรกครับผม ช่วงหลังสุดท้ายนะครับเนาะ เข้าดีคืออย่างนี้ครับ บ่เชื่อหายางครับผม มาก็บ่ผิดหวังครับ ดักกับเหล็กนี่หมานสุดๆแหละครับนี่ ตั้งแต่ดักมานี่ครับ เอียงนะครับ เชือกตึงเปรี๊ยะครับพี่น้อง ลากเขาถ้ำไปพุ่นครับ อยู่บ่ล่ะครับนี่ เอ้า บ่อยู่ครับพี่น้อง บ่ได้กินครับนี่ อิหยังบ่รู้ครับ <laughs> ดึงเข้าถ้ำไหมครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ หลังแรกดักไว้หน้าถ้ำครับ ลากเข้าถ้ำไปเลยครับ รู้ว่าอิหยังงูหรือเปล่ายังบ่รู้ครับ <laughs> ว่าสิได้ยักโตเข้าไม้นี่ ว่านผ้ามาใส่ครับ แต่มีหนูบ่พี่น้อง ไม้นี่ครับ เอาบ่ลังนี่ โอ้ ลานอยู่ครับพี่น้องบ่ถือครับ บ่อยู่ครับ เขาอยู่บ่อยู่ตัวนี้ โอ้เสียดายครับพี่น้อง ติดเติมกันอีกน้อยนะครับเนาะโอ้เสียดาย ห้อยกัดต้นทูบอยู่ครับกัดหากต้นทูบ พอมีหนูอยู่ครับ ไม้นี่ยังเนี่ยเอาวลังนี่ มีขวยเก่าๆอยู่ ห้อยแลน เขาครับลังนี่โอ้ยไม้มาขัดต่างหากถ้าลั่นถ้ามีหนูก็บ่ได้กินหรอกครับลังนี่ หญ้ามาขัดเนาะครับเนาะ มึงผ้ามาดักว่านนี่ครับเอาบ่ ว่านผ้ามาใส่ครับหมองนี่ หนูเขาบ่ โอ้ โอ้จังไดนี่ครับพี่น้อง กัดกันแหลกเลยครับ บ่เขาครับอม กัดแหลกเลยเนี่ย จะได้กินบ่ครับปลานี่ โอ้มีโตเขาบ่ หลังนี้ใส่กับบ่เขาครับ บ่มีผลงานครับผม ยังบ่ได้ผลงานนะครับเนาะปลาปือนี่ครับผม ได้อยู่ข้างในล็อกสุดท้ายครับ จังไดครับสิได้ผลงานบ่นี่ครับ ไม้ครับ ห้อยคุยห้อยกัดหากิน นั่นหนูมันบ่เข่า หลังนี้ยังเงียบอยู่ครับผม หนูบ่ หลายบ่จังไดครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทีแล้วครับ ก็รออยู่ในสี่โตหนึ่ง ได้สี่โต ปลาเนี่ยเขาละได้ยักโตอยู่ครับ ห้อยคุยห้อยกัด แหลกเลยครับพี่น้อง เอาเนี่ย แล้วนี่ก็ว่าเอาครับ ห้อยกัดอยู่ด้วยครับพี่น้อง แถวนี้ก็มาหากินดูอยู่ครับ หนูนี่เข็ดบ่ที่ยังไง ก็บ่นะครับพี่น้องเนาะ โอ้ จังใดนี่ครับหลังนี้ หนูน้อยบ่ครับ โอ้เรียบร้อยครับหลังนี้ หนูต้องขาวครับพี่น้อง กินหนูต้องขาวครับ ครับหนูต้องขาวตัวนึงครับล็อกปลาเนี่ย หนูใหญ่ เช็ดโตครับล็อกนี่ นี่ครับไม้ เอาบ่ครับหลังนี่ อู้ยจังไดดีครับพี่น้องจังไดนี่ครับ หงายท้องเกือบเดือบครับผม บักใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ นี่หนึ่งสี่ครับผม ตัวที่หกใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ขนาดครับ <laughs> หัวเสือใส่ได้อยู่ครับผม ว่าผิดหวังครับ ล็อกนี้ยังได้เลยครับทางนี้ ดักขวยครับหลังนี้ ไม้นี่ครับหลังนี้เอา ยังนี่ครับพี่น้อง บักใหญ่อีกแล้วครับ ดิ้นพุยออกมาผีครับ ตายคอรอครับดักขวยครับ นี่ดักมานี่ครับ ดักไว้ตรงนี้ครับผม ขวยครับผมบ่เหลือครับ บักใหญ่ครับ ใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้ครับ เป็นกองครับมือนี่หมานครับหมานครับพี่น้อง หมานขนาดครับ <laughs> ลำหนูครับมื้อนี้ กินหนูอยู่ครับ กินหนูอยู่ หัวเชื้อผมก็ได้ หายางครับ หายาง หายาง ไปทดลองหมัก ไปทดลองหมักหรือผสม ไปดักเบิ่งได้ครับผม บ่ผิดหวังครับ ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะครับ หัวเชื้อ หลังสุดท้ายครับ เอาบ่ครับ หลังสุดท้าย โอ้ ใหญ่ครับนี่ <laughs> งามๆ ครับมื้อนี้หนู ใช้ได้อยู่ครับ สุดท้ายของมื้อนี้ครับผม เอ้ย เป็นตาลำบ่หลังนี่ ลำบักขนฟูใหญ่อุยุอยู่บ่ครับผม หรือจังใดครับ สุดท้ายครับ ทางบ่ก็ดีปานใดครับ เอาลำอีกแล้ว หลังสุดท้ายก็หมานครับพี่น้อง โอ้โหเนาะ หงายท้องเกือบเดือบักหำโป่งครับผม หมานครับผม ลืมกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลืมฝากกดติดตามนำเด้อครับเด้อ ฝากช่องสรรหากินแบบบ้านๆ ให้น้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมกันนำเด้อ บ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากพรานสันนี่แหละครับผม พามาหาหนูหาอยู่หากินจังซี่แหละครับ หมานครับ 20 กว่าหลังครับ กับ ติดแทบทุกอันครับ หมานครับผม ฝากช่องนะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมเด้อครับเด้อ ฝากความคิดฮอดจากสรรหา ให้เอฟซีทุกๆ ท่านนะครับเด้อ กันหน้าพ้อกันใหม่ครับผม มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ภาพสวยๆ งามๆ จากหนูพุกนา 100% ครับผม มื้อนี้ดักปลาหญ้า บ่แม่นปลาหญ้าขนนะครับ ปลาปือครับ เจ้าเผาปลาไปครับนี่ ข้างทางนี่แหละครับ <laughs> มาหากินมื้อนี้ ถือว่าใช้ได้ครับ หมานครับผม พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ